โครงการจัดการดินและปุ๋ยในสวนยางพาราเพื่อความยั่งยืน ประจำปีงบประมาณ พอศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากที่สภาเกษตรกรจังหวัดสงขลาได้รับฟังปัญหาจากเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบในการทำการเกษตร ถึงประเด็นราคาปุ๋ยเคมีราคาสูง ทำให้เกษตรกรมีต้นทุนปัจจัยการผลิตเพิ่มขึ้นมาก และเกษตรกรขอให้สภาเกษตรกรจังหวัดสงขลาดำเนินการแก้ไขปัญหาตามแนวทางเช่น การเสนอปัญหา และแนวทางช่วยเหลือเกษตรกรไปยังรัฐบาล หรือเสนอให้หน่วยงานในพื้นที่ดำเนินโครงการต่างๆ เพื่อบรรเทาปัญหานี้ขึ้น สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสงขลา จึงได้ร่วมบูรณาการกับคณะทรัพยากรธรรมชาติ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ดำเนินโครงการจัดการดินและปุ๋ยในสวนยางพารา เพื่อความยั่งยืนให้แก่เกษตรกร ประจำปีงบประมาณ พอศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมคณะทรัพยากรธรรมชาติ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ มีกลุ่มเป้าหมายเกษตรกรผู้เข้าร่วมอบรมจำนวน ยี่สิบ ราย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนให้สมาชิกเกษตรกร องค์กรเกษตรกรทั่วไป ได้ใช้ปุ๋ยอย่างถูกต้อง และมีประสิทธิภาพ เหมาะกับธาตุอาหารในดินและพืชในแต่ละพื้นที่ ซึ่งเป็นการลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกร นำไปสู่การเพิ่มรายได้ และลดรายจ่ายของเกษตรกร รวมทั้งส่งเสริมให้เกษตรกรมีความรู้ในการจัดการสวนยางพารา อย่างยั่งยืน มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างผู้ที่เกี่ยวข้อง ในการดำเนินการทำสวนยางพารา ระหว่างเจ้าหน้าที่หน่วยงานของรัฐ เอกชน และเกษตรกร ตลอดจนเครือข่ายในการดำเนินงานด้านการจัดการสวนยางพาราอย่างยั่งยืนในอนาคต โดยมีแนวทางในการถ่ายทอดความรู้ วิธีการเก็บตัวอย่างดินที่ถูกต้อง ฝึกปฏิบัติเก็บตัวอย่างดิน การวิเคราะห์ดิน และเรียนรู้ประโยชน์ของการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน การตรวจวิเคราะห์ดิน และจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องดิน ปุ๋ย และการใช้ปุ๋ย เพื่อลดต้นทุนการผลิตในระหว่างรอผลการตรวจการวิเคราะห์ และรับคำแนะนำในการใช้ปุ๋ย รวมทั้งแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากประสบการณ์ และองค์ความรู้ที่แนะนำปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน และองค์ความรู้ด้านดิน ปุ๋ย และอื่นๆไปใช้จริงในไร่นาของตนเอง